สวัสดีครับทุกคนนี้ผม อยู่ใน GTA Serve DYS City กันอีกแล้วนะ โอเค ผมมีเรื่องอะไรมาจะประกาศ ว่าตอนนี้ผมกำลังสร้างแก๊งนะ ซึ่ง แก๊งของผมเนี่ยขาดอีก3คนต้องการคนเข้า ใครอยากเข้ามาเข้าได้นะครับ เดี๋ยว ขึ้นรูปโลโก้กับสูตรแก๊งแล้วก็เงื่อนไขให้ครับ เอาเลย โอเคครับ เงื่อนไขอะไรก็ตามนี้นะ โอเค วันนี้ก็มาจีเหล็กให้ดูนะ โอเค จีกันเลย วันนี้มาจีเหล็กเข้าตู้กันนะ เข้าตู้ โอ้โห เพลง คราวนี้ก็จีเหล็กที่คิวแค่นี้แหละ ใหม่นะ ชื่อแกก็ฟันน้ำนม ใครอยากเข้าก็มาเข้าได้นะครับ ชิวๆนะ อยากเข้าก็ทักเฟซไม่ได้นะ หรือ Discord ก็ได้ เข้ามาได้เลย ด้วยตัวเองครบตามเงื่อนไขอ่ะ ทำมาเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่มาบอกแค่นี้แหละ ว่าผมจะสร้างแก๊ง วันนี้ก็ ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปนะครับ มีเรียนด้วย เจ๋งครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ก็มาบอกว่าจะสร้างแก๊งแค่นี้แหละ ใครจะอยู่ก็ไม่อยู่ได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ฟันน้ำนม Let's go.